วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับคณะกรรมการ และอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนิน โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญและอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อลดการแพร่ระบาดและการเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า และเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าของการเอาชนะโรคนี้ ซึ่งนอกจากวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นเครื่องมือสำคัญ ป้องกันการเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว การสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชน ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วโลกร่วมกันรณรงค์ภายใต้แนวคิด Act Now You Me Community อย่ารอช้า รวมพลังหยุดยั้งพิษสุนัขบ้า เพื่อเรียกร้องให้ทุกคนตระหนักถึงบทบาทของตนในการร่วมกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจัง อันจะนำไปสู่การปลอดโรคพิษสุนัขบ้าที่ยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัล แก่ผู้ราชการจังหวัดที่ได้รับการรับรองเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้า พระราชทานโล่รางวัล แก่ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงาน Thailand Rabies Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชทานโล่รางวัล แก่ผู้แทนหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินยุทธศาสตร์ที่ สาม โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ World Rabies Day สองพันยี่สิบห้า หรือวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย อาทิ กรมปศุสัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมควบคุมโรค กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ร่วมกันจัดแสดงยุทธศาสตร์ การดำเนินงานด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งนี้องค์การอนามัยโลก องค์การสุขภาพสัตว์โลก องค์การอาหารและน้ำเพื่อการเกษตรแห่งสหประชาชาติ และองค์การพันธมิตร จะร่วมกันประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก เพื่อใช้เป็นเวทีรณรงค์ระดับโลก ในการสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามเป้าหมาย Zero by สองพันสามสิบ